Thundertalk
วิสาขบูชา วันสำคัญสากลโลก การอุบัติขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์
ยายค่ะถ้าวันวิสาเนี้ยยายเลือกคนที่จะไปเวียนเทียนด้วยหนึ่งคนยายอยากจะไปกับใคร
ยายขอเลือกไปกับ สนุปปี้แล้วกันค่ะ ดูปัญญาอ่อนเดี๋ยวเลยดูตอบแบบปลอมๆเนาะ เอาตามความจริงแล้วกันโดเรมอนดีกว่าปัญญาอ่อนดีกว่าอ๋องั้นยายขอไปกับแฮร์รี่พอตเตอร์ละกัน เพราะว่าปัญหาหนึ่งในการเวียนเทียน คือเทียนมันชอบดับระหว่างเราเดิน เราจะได้มีแฮร์รี่พอตเตอร์คอยสั่งลูมอสไว้ทุกครั้งที่เทียนของเราดับลง
แต่พี่ซันนี่สุวรรณเมธานนท์
ทำไมอ่ะ
ผมชอบเขามาก
อยากให้บิยองเซ่ค่ะ ได้มาเวียนเทียนกับหนูค่ะอยากให้เขาได้เห็นถึงวัฒนธรรมการแบบเดินรอบๆแบบเนี้ยแล้วรู้สึกซึ้งหลังเดินเสร็จกับหนูค่ะ
ไปเวียนเทียนเลยค่ะเจนนี่แบล็คพิงค์ชอบเขา
อยากพาพี่เจนนี่ไปเวียนเทียนครับผมเพราะว่าถ้าพี่เจนนี่ไปเนี่ยผมไม่ต้องซื้อเทียน เพราะว่าเป็นพี่เจนนี่เทียนโพสุวรรณ
อยากพาซุปตาคนไหนก็ได้ในโลกนี้
ในโลกนี้
ไปเวียนเทียนนะครับ พี่ชอตครับ ส่วนใหญ่เจอพี่ชอตจะนั่งก้มหน้าครับ แล้วก็บอกว่าได้ครับนายครับ ขอโทษครับ ครับผมจะทำตัวใหม่ครับ
เดือนนี้อย่างที่บอกมันจะมีวันสำคัญอย่างเช่นวันแรงงานอยู่หนึ่งวัน
วันอะไรนะ
วันแรงงาน
วันแรงงานโอเค
อยากถามว่าถ้าเราเลือกได้หนึ่งอาชีพเราอยากจะเป็นอะไร
คือทุกคนมันหยุดหมดเลยใช่ไหม
หยุด
อยากเป็นทหารนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยากเป็นละ มันก็เหนื่อยไง ยืมอุปกรณ์เยอะมันเหนื่อย
คนขายไอศครีมค่ะ <laughs> ชอบทานไอศครีมแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะสนุกเหมือนย้อนไปแบบสมัยเด็กๆอะไรเงี้ยเราเล่นแบบขายของ
ตอนนี้ที่คิดได้นะคะอยากเป็นนางโชว์แล้วกัน เพราะว่าเป็นคนชอบที่ entertain คนอื่นก็อยากจะแบบว่าโชว์ช่วงนี้ชอบเต้นค่ะแบบสงสัยเครียดงานหรืออะไรเต้นใหญ่เลยค่ะ
ถ้าเกิดเป็นวันแรงงานเนี่ยก็อยากจะเล่นดนตรีให้กับทุกคนที่แบบเขามีวันหยุดอะไรอย่างนี้กันใช่ไหมแล้วก็อยากจะมอบความสุขให้เขาด้วย
อยากเป็นคนสวนครับผม ผมชอบปลูกต้นไม้ครับรดน้ำต้นไม้แล้วก็กินต้นไม้ครับผม กินต้นไม้ครับผม